And uh, welcome on this most
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมจำลองการแข่งขันครับฟุตบอลไทยลีกครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ
for this match.
ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพบกับ
Ideal
กาญจนบุรี เอฟ ซี ครับ
what could be an ideal
ก็นี้ก็ผมเป็น Plern Zone นะครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับ
town.
สำหรับวันนี้ครับลงแข่งขันจริงครับ หก ธันวาคมครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
Side coaches
ปัจจุบันเนี่ยตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ
and uh, all of it
ส่วนทางฝั่งของกาญจนบุรี เอฟ ซี เนี่ยอันดับ สิบสี่ ครับอยู่โซนตกชั้นนะครับ
I think will be quite a
มีอดีตสตาร์ดังจากอังกฤษด้วยครับแอนโดร ทาวเซนหมายเลขยี่สิบสอง ครับ
the players to take to here ahead of such an important game.
เดี๋ยวเรามาดู line up กันครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจากฝูงไทยลีกครับ
And from the team sheet, we
สามสี่สาม ครับของบุรีรัมย์ครับหน้าเป้าบิสโซลี่ครับซ้ายคอซิกขวาสุพนัทนะครับ
In
วันนี้สลักเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับขวานบรินครับตรงกลางนี่เป็นธีรทรนะฮะ
through his players. This is a team
ทางฝั่งของกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับ
look to entertain
หน้าเป้าเนี่ยสองคนครับเป็นเจนลบสำเภาดีกับ
Plan B is
อามาริโรครับแอนโดรทาวเซนอยู่ปีกขวานะครับ
Plan A, and if it's not working,
เดี๋ยวต้องมาดูเกมนี้กันก่อนนะครับว่านี่ครับแอนโดรทาวเซนสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นเหมือนกันนะครับสำหรับกาญจนบุรีครับมาครับเกมครึ่งแรกครับ สี่สิบห้า นาทีครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขี่ลูกเล่นเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีกรมธาตุทางฝั่งของทีมเยือนครับกาญจนบุรีมาสีแดงครับสสลักครับสสลักเปิดมาติดแอลเซนครับ ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ครับคลอซิกเอ้าจังหวะนี้สสลักได้ให้มาสสลักนี่มีดารุบดีอยู่ตรงกลางครับธีรทรครับธีรทรยังไม่ให้ครับมาแล้วครับจังหวะนี้นฤบดินทร์พิธิวัฒน์ทางขวาเป็นสุพนัทครับอ่ะสุพนัทจะไม่ได้เปลี่ยนหมายเลขนะครับต้องเป็นหมายเลขสิบเอาบิดโซลี่แต่ออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มครับของบุรีรัมย์ครับศศลักษณ์จะทุ่มเข้ามาครับคอซิกทางขวานี้ครับศศลักษณ์ให้มาที่ธีรทรธีรทรให้มาที่นาฤบดินทร์ครับสุพนัทครับนาฤบดินทร์อ่ะอย่างนี้ได้อยู่กับพิธิวัฒน์ครับสุพนัทช่องครับจังหวะนี้วนออกขวามาพิติโอ้โหไม่ทันครับจังหวะนี้แต่เสียกันไม่เองครับสำหรับบุรีรัมย์ครับโมเมดมาล่าครับวัฒนาได้ครับพิติวัฒน์ มาที่สุพนัทครับเจอกับปริญญาครับ พิติวัฒน์สุขจิตธรรม นฤบดินทร์
Oh, that is lovely.
โอ้ไปได้ด้วยครับจังหวะนี้โอ้จังหวะสุดท้ายเจอวัฒนาครับแล้วยังได้ฟาวล์ด้วยนะครับ เราเล่นเร็วครับจังหวะนี้ทำชิ่งกับสุพนัทครับนฤบดินทร์
Well, I'm seeing a very cautious approach to defending.
พิติวัฒน์ ปิติวัฒน์ไปเสียบอลครับ
Not a lot in the way of high pressing,
อามาริ โดครับ เจอมาครับจังหวะนี้เจน
which is probably seen as a bit too risky just now.
ลบ เจนลบสัมภาว ดีไว้มาตรงนี้ครับ ซาโนะครับขวาว่างเป็นทราวเซน
Townsend.
ทราวเซนโยนมาทางซ้ายที่โมเมดมาล่าครับ
It's a busy front line, uh, lots of movement.
มีสุดเชาอีกคนหนึ่งครับ
For you? Well,
หมานะครับไหลมา ที่สุนัทครับ
to be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
มาที่กูด ครับ คอซิกสุชาวครับไม่ทันนะสลักทางซ้ายเปิดโล่งๆได้หรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหแล้วไปเสียบอลง่ายครับ
Very good defending.
สสลักครับ อามาริโรครับคืนหลังมาที่รัชตะครับ
To see someone running at the defence like that.
วัฒนา รัชตะสมพรให้มาที่ปริญญา แล้วยกมาไม่แม่นพอครับ จังหวะบุรีรัมย์สวนกลับขึ้นมาครับคอซิก
Looks to
เปิดมาทางขวาพื้นที่ว่างครับสุพนัท สุพนัทเอาบอลลงแล้วแตะออกโอ้โหจะแหวกสองนี่โดนเสียบล่วงไปเลย แล้วทางฝั่งของกาญจนบุรี เอฟซีครับ
He'll go again.
เซตเกมกันมาใหม่ครับ โซล่า
Hoists it forward.
โยนมาที่อามาโดโดครับทางขวานี่ครับแอนโดทาวเซน ทาวเซนไปเองครับแอนโดทาวเซน เลี้ยงสุดเส้นแล้วเปิดติดมาจังหวะนี้ยังไม่ออกด้วยครับซาโนะมงมาที่โมเมดมาล่าครับ โมเมด ไปเสียบทำไมครับจังหวะนี้ โอ้โหผู้ตัดสินก็มาเตือนก่อนครับ
Well, he might think he got off
ด้านหลังในสลักว่าอัธวิทย์นะฮะ
verbal warning.
โอ้ไม่น่าเล่นครับจังหวะนี้นี่ครับโอ้โห จังหวะ โมเมดมาล่า เอทลิตจะเตะขึ้นมาครับเปอร์เซ็นต์ของบอลในหกสิบเจ็ดต่อสามสิบสามครับ เอทลิตโยนมาจังหวะนี้ซาโนะโขกได้ แคเนตครับ พิติวัฒน์ เปิดมาทางขวาที่สุพนัท สุพนัทได้บอลครับให้มาที่บิโซลี่พิกบิโซลี่หาช่องแล้วจะยิงด้วยซ้ายหรือเปล่าโอ้ยล่วงไปครับจุดโทษครับโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับ โอ้เป็นจังหวะฟาวล์ของอามาโดโดครับ
Presented with Well, the players are pleading.
โอ้จุดโทษไปเลยครับมา
To change his mind now.
นี่ครับบิโซลี่ครับ
Yeah, well, they were exposed.
โอ้ดูครับแหวกไปสามคนครับโอ้โหโดนเกี่ยวขาไปครับจังหวะนี้ฟาวล์ครับ รับจุดโทษครับธีราทรจะเป็นคนยิงครับ วิ่งเข้ามาเจอกับประสิทธิ์ครับสัตว์ลูกนี้เอ้า super save ครับโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ของธีราทรครับ
Couldn't ask for a better opportunity
คือยิงเข้ามุมแล้วนะครับแต่ว่านี่ครับประสิทธิ์พุ่งไปถูกทางครับ ยังไม่เสียประตูครับสำหรับกาญจนบุรี เอฟซีครับ ธีราทรเปิดมุมเข้ามาครับจังหวะนี้แล้วโขกลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับสุนัทครับ ส่วนของจริงหมายเลขสิบนะครับ
Good effort, very good effort.
เปิดเข้ามา
At least wanted to make
แพทนี้มันน่าจะไม่ได้แก้นะครับ ตัวแพทเกมน่าจะย้ายมาจาก โอ เอส ลูเวนครับ ยังไม่ได้แก้หมายเลขหรือเปล่า ประสิทธิ์พดุงโชคครับ เปิดยาวขึ้นมาครับ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า ดีครับ ครึ่งทางของครึ่งเวลาแรก สกอร์ยังเป็นศูนย์ต่อศูนย์ครับ ก็รูปเกมโดยรวมเนี่ยเป็น
Yet able to
บุรีรัมย์ครับทำเกมได้ดีกว่าครับ มีโอกาสเข้าทำหลายลูกเลย และได้จุดโทษลูกนึงยิงไม่เข้านะครับ มาแล้วครับบิโซลี่ บิโซลี่ถึงบอลแล้วยิงด้วยซ้าย โอ้โห ข้ามคานนะครับบิโซลี่ วันนี้เล่นเป็นหน้าเป้าเลยครับ นี่ครับจังหวะบิโซลี่บนเข้าซ้ายแล้วยิงครับ บอลหลุดข้ามคานออกไปนะครับ ยังไม่เป็นประตูนะครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับ มาครับจังหวะนี้ประสิทธิ์ครับ เปิดยาวขึ้นมา เจลบแหมหม่งเช็ดมาดีครับบาวเวอร์ให้มาที่กู๊ดครับธีรทรเปิดมาจังหวะนี้กู๊ดครับให้มาที่สุพนัทแม่นด้วยครับจังหวะนี้สุพนัทขวามาที่นฤบดินทร์ครับด้านหน้ามีบิโซลี่รออยู่นะครับแล้วไปติดเลี้ยงนิดนึงครับ
For a throw in.
อย่างดีได้ทุ่มครับจังหวะนี้ของบุรีรัมย์ครับทุ่มมาที่ธีรทรครับธีรทรให้มาที่นฤบดินทร์ครับไหลมาธีรทรหลุดแล้วทางขวาด้านในปาดเข้ามาแล้วเป็นสุพนัทยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีสามสิบสองสุพนัทเหมือนตาครับโอ้โหนี่
The keeper deserves some sympathy.
ไม่ได้ทำประตูให้บุรีรัมย์นานมากๆครับ
Too late.
หนึ่งประตูศูนย์ไปแล้วครับโอ้ขึ้นนำจนได้แล้วแอสซิสต์จากธีรทรครับเปิดเข้ามาแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้เป็นประตูครับจุดที่ยิงเนี่ยเหมือนจุดโทษเลยนะครับอยู่ตรงจุดที่อยู่โทษพอดีครับนี่ครับเอาสัตว์ลูกนี้โอ้โหก็หมดสิทธิ์เซฟไปเลยครับสามประตูประสิทธิ์บิโซลีก็ยืนถ่ายนั่งถ่ายรูปคู่กับสุพนัทครับ หนึ่งศูนย์ ครับที่สามสิบสองครับ
Break the deadlock.
รัชตะโยนมาที่
Still a fragile lead, though.
กู๊ด
They can't afford to sit on this.
คืนหลัง มาที่เคนเนตดูกอครับธีทรนำไปแล้วนะครับคลาสิกให้มาบิโซลี่
Here's Guillaume.
บิโซลี่วนหาช่องนารีบดินเอ้าโอ้โหแล้วมาฟาวระยะสำคัญครับ
Referee's given a free kick.
โอ้โหอาจจะเป็นนี่ครับโอ้โหนิดนึงครับแม่วัฒนาครับไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าฟาวไปแล้วครับแล้วดูฟรีคิกลูกนี้อันตรายมากๆนะครับระวังจะโดน สองศูนย์ นะครับธีรทรครับนาทีสามสิบสี่ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ไปเลยครับโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับสองประตูต่อศูนย์ครับเป็นธีรทรบุญมาทันครับซัดฟรีคิกบุรีรัมย์ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ ยิงเสียบคานเข้าไปเลยครับ โอ้นี่ เต็มความจุสนามเลยครับธันเดอร์โดม ต่อไปครับช้างอารีนาครับ เปิดมาโอ้โห โหดจริงครับ ปีสออฟบุรีรัมย์ครับแหมอัศจรรย์ทางฝั่งขวา เอาละครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ครับ ผ่านไปแล้ว
Buriram
สามสิบห้า นาทีครับ
themselves a two-goal cushion.
หนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition
รูปเกมโดยรวมก็ ดีกว่าทุกอย่างครับ ทั้ง เปอร์เซ็นต์ครอง
I'm not sure they would have
บอลแล้วก็ โอกาสเข้าทำครับ มาที่คอซิกครับ ริม เส้น
Beautifully done.
คอซิกไปเองแล้วฟาวด้วยครับ จังหวะนี้ได้ฟาวอีกแล้วนะครับ
Referee's awarded a free kick.
โอ้ฟาวถี่เกินครับ จังหวะนี้ เป็นทราวเซนครับ
Like a final warning.
ไปเตะใส่คอซิก ฟรีคิกของบุรีรัมย์ครับ ตรงริมเส้นพอดี แอนโดรทาวเซนครับ ก็ไปช่วยไล่บอล ที่แนวหลังครับ มีแกบ่นนิดนึงนะครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับ เปิดโค้งเข้ามาแล้วปัดทิ้งแล้วโซสลักซัดลูกนี้โอ้โหเตะมุมครับ ยังไม่ได้ประตูที่สามครับ เปิดเข้ามา คือประสิทธิ์เนี่ยปัดชกออกไปนะครับแล้วเป็นศศลักษณ์พักอกแล้วยิงครับโอ้เป็นทาวเส้นนะครับ ไปบล็อกลูกยิงของศศลักษณ์ได้ จังหวะนี้ธีราทรจะเปิดเข้ามาครับ เปิดโค้งเข้ามาโขกมาจังหวะนี้ครับ
Lever clear.
เป็นศศลักษณ์เก็บได้ครับ พิธิวัฒน์
A real chance if he can get through.
คอซิก เอ้ามีโดนชนนิดนึงแล้วเป็นศศลักษณ์ซัดลูกนี้ติดบล็อกครับสุชาวให้มาจังหวะนี้เจนลบครับ ขวาว่างครับอามาเรโดครับอ่าแล้วครับอามาเรโด
Break.
กาญจนบุรีมาแล้วครับเทาเส้นเติมเกมมาแล้วเราเปิดเข้ามาลูกนี้ออกไปเองครับ นาทีสี่สิบเอ็ดแล้วครับครึ่งแรกเหลืออีกสี่นาทีครับ เอทลิตให้มาสั้นๆบาวเวอร์ครับ เราเปิดมาทางขวาที่นฤบดินทร์ไหลมาทะลุแล้วจังหวะนี้สุพนัท สุพนัทเปิดโค้งบิดโซลี่รออยู่ครับ บอลยังไม่ออกครับ ซาโนะ ซาโนะให้มาทางด้านซ้าย โมฮัมเหม็ดมาล่าครับมาที่เจนลบเจนลบจับบอลไม่อยู่ครับโอ้โห ไปพลาดกันง่ายๆครับ ครึ่งแรกในหมดแล้วนะครับทดสองนาทีครับ กาญจนบุรี Power เอฟ ซี ครับ อยู่โซนตกชั้นนะครับอันดับสิบสี่ คอซิก ไหลไหลมาจังหวะนี้แล้วตรงกลางโอ้โหตั้งใจจะให้เพื่อนนะครับ
Been plucked away.
คือบิโซลี่ไม่ได้ยิงเองครับจังหวะนี้คือตั้งใจจะให้เพื่อนมาต่อครับ จังหวะนี้แล้วโดนทำฟาวล์อีกแล้วครับ
For that challenge.
แล้วคลอซิกก็ปล่อยให้เป็นลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ เป็นสู่เชานะฮะจังหวะสุดท้ายนี่ อ่ะรับมาดูกันครับลุ้นประตูที่สามครับไม่รู้จะยิงหรือเปล่าจังหวะนี้แต่คิดว่าน่าจะยิงปั่นโค้งติดบล็อกครับ แล้วจังหวะซ้ำลูกนี้พิตี้วัด พิตี้วัดสไลด์ยิงโอ้โห แล้วเซฟไปได้ครับนี่ทดเกินมาแล้วสองนาทีนะครับ
Well, the one
แล้วเป็นผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปครับสกอร์ สองศูนย์ ครับ
in the first forty-five minutes. Well, they
สุพนัทนาทีสามสิบสองธีรทรนาทีสามสิบห้าครับสามนาทีบุรีรัมย์ซัดไปสองประตูครับ
Buriram United
มาชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับอีกสี่สิบห้านาทีครับ ก็รูปเกมโดยรวมครับครึ่งแรกในทางฝั่งของบุรีรัมย์ทำได้ดีกว่าครับ ต้องมาดูครึ่งหลังกันต่อนะว่าจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าสสลักให้มาที่ธีรทรครับบาเวอร์ บาเวอร์คืนมาครับ หรือบอดินโดน ตัดฟาวล่วงไปครับโมเมดโอ้โหแล้วโดนไปเหลืองเลยครับมาล่า ตัวเล็กแต่จี๊ดนะครับ ก็น่าจะเข้าไปเตะนี่ครับเข้าไปสกัดที่ข้อเท้านะฤบดินทร์ครับ โดน ใบเหลืองไปครับจังหวะนี้ครับ ฟรีคิกของบุรีรัมย์ครับ ธีรทร เปิดเข้ามาครับลูกนี้โขกมาจังหวะนี้ครับ
First attempt, Peter, we've
เจนลบไปเสียบอลกลางสนามนะครับ
just to spread the play.
สสลัก สลักให้มาที่นฤบดินทร์โอ้โหแล้วแหวกสองนฤบดินทร์เราจะยิงหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้สุชาว ไหลขวามาครับแอนโดรทาวเซน บอลบุกไม่ขึ้นเลยครับสำหรับทางฝั่งของกาญจนบุรีนี่ครับ โยนมาก็ติดไปหมดครับ แหมทาวเซนก็ ช่วยไม่ได้ครับแหมจังหวะนี้ขวามาอีกแล้วครับสุพนัท สุพนัทด้านหน้ามีบิโซลี่ครับเปิดติด อรุบดิน ไหลมาสุพนัท สุพนัทเปิดมาทางกลางที่สสลัก ธีรทรขวามาพิติวัฒน์ นฤบดินทร์ครับต้องไปเองแล้วครับจังหวะนี้ เจอกับวัฒนา สามต่อหนึ่งครับ หลุดมาแล้วเปิดแล้วปัดอืมนึกว่าปัดครับลูกนี้
United making a fresh
รับอยู่มือเลยครับประสิทธิ์ครับ
someone in behind.
แล้วสาดยาวขึ้นหน้ามาโอ้โหเตะไกลมากครับจังหวะนี้ อามาเรโดจะโขกเช็ดมาให้ทางฝั่งของเจนลบก็ไม่ได้ครับ กำลังจะเข้าสู่หนึ่งชั่วโมงในเกมครับ
Solid position, two to the good.
พัฒนา ให้มาที่โซซ่า
And it's played forward.
แหมจะยกให้อามาริโดครับหม่งทิ้งมาก่อนครับเอเทเลตเซฟได้ ธีรทรให้มาที่คลาสสิก อาทางซ้ายสสลักไหลมาที่บิสโซลี่ บิสโซลี่ขึ้นมา
Reached the hour mark.
สสลัก โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ออกไปเองหรือเปล่าครับ ทาวเซนจะทุ่มเข้ามาครับนี่ครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยเจ็ดสิบสองต่อ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
Andros Townsend
ก็สู้เต็มที่นะครับสำหรับกาญจนบุรีสุชาวไหลมาทางขวาอามาริโดครับ สุชาวก็อดีตผู้เล่นของบุรีรัมย์ด้วยครับ ทาวเซน ทาวเซน
Valenzuela.
เอาสายปั่นโค้งๆนี่ต้องให้เขาเลยครับ โอ้โหจ่ายมาไม่รู้กันนะครับทาวเซนไม่ได้เติมนะครับมีแค่อามาริโดที่วิ่งไปหาบอลนั่นเองครับสลักขึ้นมาที่กู๊ดทางขวามีบาวเวอร์
Bauer. Bauer drives it forward.
บิโซลี่ครับทางขวามีสุพนัท เปิดโค้งมาแล้วเป็นจังหวะนี้ครับแหม อับอยู่มือไปเลยครับเปิดมาไม่ได้เปรียบเลยสำหรับสุพนัทจังหวะนี้ครับ ปริญญาอูตะเภาครับ แหมตัดไม่ได้ครับเปิดยาวมา บอลโยนของกาญจนบุรียังไม่ได้ผลเลยครับ คืออามาริโดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่สูงใหญ่มากๆนะครับก็ต้องใช้วิธีโยนยาวครับแต่ว่า โยนไม่ผ่านครับ น้ำหนักยังไม่ได้ สุพนัทครับ บังจังหวะอุ้ยแล้วโดนเตะนิดนึงแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเล่นต่อซาโนะ ไหลมาตรงริมเส้นครับเจนลบเปิดมาอีกแล้วแล้วเป็นอามาริลโดพลิกโอ้โหสุดท้ายนี่สกัดไว้ได้นะครับ เคนเนตดูกอลไปแล้วครับสสลักมาที่บิโซลี่เปิดมาทางขวา นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ไหลมาสมนัทครับ หรือจบเกมนี้ชนะก็ยิงเลยครับบิโซลี่โอ้โห คือบิโซลี่ก็พยายามจะยิงนะครับแม่ ก็ถ้าชนะลูกนี้ก็เกมนี้ก็จะนำจ่าฝูงยาวๆไปเลยครับแม่ ไปสะดุดเกมเจอกับชลบุรี เอฟ ซี ครับ อาทิตย์แล้วเนี่ยเพิ่งชนะ ทางฝั่งของ ราชบุรีมา สองศูนย์ นะครับ เอาละครับเดสโปโตวิกเปลี่ยนตัวลงมาแทนบิโซลี่ครับ อ๋อแล้วก็สตอยโควิกครับลงมาแทนนฤบดินทร์ แล้วก็พัฒนามาครับมาแทนโซลักครับ มาแล้วจังหวะนี้เพิ่งเปลี่ยนลงมาแล้วไหลมาตรงนี้ครับ อิทธิพลนะครับลงมาแทนโมเมดมาล่าด้วยครับ แล้วมาครับ เปิดมาลูกนี้เอาโคกโอ้ยเกือบผิดเหลี่ยมครับ เป็นเตะมุมนะครับของกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับ
Making another change here.
เปลี่ยนศูนย์หน้านะครับ ส่ง
It's pretty obvious as to who is going to be taken off.
กฤษณะลง มา
His energy levels began to, to sag,
แล้ว โขกลูกนี้เอ้า จังหวะนี้บอลโอ้โหนี่บอล
and he was never going to last until the final whistle.
ถือว่าโชคดีนะครับ ไปตกใส่เท้าสตอยโควิกครับ เคนเนตดูกอครับ มาที่กูด แหมสามแนวรับของบุรีรัมย์นี่เล่นนิ่งมากครับเอ้าธีรทรไปติดเลี้ยงนิดนึงครับแหมเกือบไป แล้ววัฒนาครับถูกเปลี่ยนตัวออกครับปิยวัฒน์ลงมาครับเจ้าตัวก็ออกการเซ็งด้วยครับเล่นไม่ดีครับ ช่วยทีมไม่ได้เลยครับ พัฒนามาครับมาที่กูส เอ้าธีรทรอีกแล้วครับ สองครั้งแล้วนะครับธีรทรนี่โอ้โห ไปเล่นยากนะครับแล้วโอ้จะงัดกันครับ
Better of them. They do have to be careful. This must
เดือดอยู่แล้วด้วยครับสำหรับ ธีรทรครับ มีไปผลักแล้วโอ้ไปเตะขาครับแม่ ไม่ดีครับไม่ดีครับจังหวะนี้โซซ่า โซซ่าจะเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วเอ้าโขก คนเดียวเลยครับ ช่วงท้าย เกมนี้จะเป็นทางฝั่งของจันทบุรีครับโอ้โหจักรยานอากาศเลยครับ
It's a good display of
ก็รูปเกมมันขาดแล้วนะครับ สองศูนย์ นี่
Well, that's where he wants
บุรีรัมย์ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับ ปิยวัฒน์ครับให้มาที่กฤษณะซาโนออกทางซ้ายมาก็ยังไม่ผ่านครับ แล้วอิตาลีก็ล้มตัวเซฟไปก็ไม่ได้รีบอะไรครับค่อยๆ ฟังบอลออกมา
Ifs and buts.
พิติวัฒน์
The, the pass could have
ให้มาที่คาซิก เอสเปโตวิกไหลมาสตอยโควิก
Stojkovic.
แล้วทางขวาเป็นสุพนัทยังไงครับแล้วยังอุ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โห หวาดเสียวมากครับเลี้ยงเข้ามาในกรอบแล้วจะโดนเตะเอาครับสตอยโควิกครับจะทุ่มเข้ามาแล้วเป็นสุพนัทได้บอล สุพนัทไปเองครับล็อก ยังไม่เปิด หาที่ว่างจังหวะนี้เปิดแล้วแล้วเป็นคาซิกโอ้โหเปิดไม่ดีแล้วเป็นบอลสวนของกาญจนบุรีครับนาทีสุดท้ายครับ จะได้ประตูคืนหรือเปล่าครับอิทธิพล แพ้เกมนี้นี่ก็ ยังอยู่ในโซนตกชั้นต่อไปนะครับ อาการน่าเป็นห่วงอยู่ครับจะผ่านครึ่งทางของลีกไปแล้วครับ แล้วเป็นอันโดทราวเซนครับโอ้โห โอกาสครั้งแรกในเกมนี้เลยครับ นาทีเก้าสิบบวกหนึ่งนี่ครับ โอ้กระโดดฟาดลูกนี้ครับแอนโดทราวเซนคือเขาก็พยายามดีนะครับแต่ว่า สภาพทีมมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับแม่ โดสทาวเซนครับ สลิดครับ ทดเจ็บในเหลือประมาณนาทีหนึ่งครับพิติวัฒน์
Minutes to be added on.
บาวเวอร์อ้าวบาวเวอร์เตะไม่ดีครับเกือบไป มีแคเนตมาช่วย สินเป่าจบเกมครับเป็นบุรีรัมย์ครับเปิดบ้านเอาชนะ กาญจนบุรี เอฟ ซี ไป สองศูนย์ ครับ ได้ประตูจากสุพนัทนาทีสามสิบสองธีรทรนาทีสามสิบห้าครับวันนี้ธีรทรครับก็เป็นแมนออฟแมตช์ครับก็ขอโทษโพยกันครับ
Reflect on what we've seen.
ในเกมก็ดูเดือด
Most admire about this outfit is the
นอกเกมก็ เหมือนเดิมครับ
and the willingness to work hard as a unit and getting behind the ball, doing the ugly stuff. That's what gets you clean sheets and wins.
สถิติท้ายเกมครับก็เป็นบุรีรัมย์ครับยิงเก้าเข้ากรอบสี่ครับ
Remains for me is to thank Jim Beglin.
เป็นสองประตู ส่วน
That's it from us tonight.
กาญจนบุรีเอฟซี ครับยิงสองเข้า กรอบหนึ่งจบเกม
Very good evening
สองศูนย์
one and all.
ครับเราจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนในการพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ